สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกับผมกับแล้วในเทพ โอตาคุอวย ผมก็อยู่กับห้องนอนโง่ของผม ที่ผมแต่งตัวลายนักบอลมา กับน้องกล้วยในตุ๊กตาของผม น้องกล้วย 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 กล้วยนะฮะ เปิดทางผมดิโอเคไม่ทำต้องจิ้มเขาแอบครับ ไม่ใช่แล้ว สัตว์ แล้วก็มีลำโพงโง่ๆอันหนึ่ง แหมะ แล้วมีฮอน ตั้งแต่คลิปมันหมดนรก คลิปแรกที่ผมได้ทำเข้าไป กระปุกหนึ่ง มีสายชาร์จโง่ที่ได้เหมือนงู แล้วก็มีกระเป๋านักเรียน ที่มีรูตูดตรงกลาง แล้วก็ อี ฮะช้างน้อย น้อยจริงๆ ช้างน้อยบอกโอ้ไม่เอาพ่อด่ากูเลย แม่ แล้วมีกระองเก้าอี้โง่ๆที่มีไว้ ปวดหัวเลย ว้าวสฟินยาทุย ลงเลย โอ้ย ทำหมอยลุกเลย แล้วก็ลำโพง โง่ๆอันหนึ่ง ลำโพงโง่ๆ แปะเหี้ยมาบังเอ้ย ไม่มีอะไรมากแค่ลำโพงโง่ๆมานั่งฝอย ความจริงบ้านผมรวยนะครับ รวยแต่เขือ ไม่ต้องผลนะ เขือก็ยังไม่รวย ก็ไม่ต้องผลนะ ส่วนในบ้านผมที่รวยแต่เขือเนี่ย ก็ไม่ต้องผล ส่วนไหนผมจะกินขนมปีหน้าหัง ก็ไม่ต้องผลเนาะ เพราะมันเป็นอาหารที่ถูกมากๆ นั่นคือขนมปีหน้าหัง ไม่ต้องผล โอเค ห้ามผลเด็ดขาด เข้าใจ สำหรับวันนี้ก็ผมก็ไม่มีอะไรถ่ายคลิปเล่นๆ ผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ